สวัสดีค่ะสำนักงานกสทช.เขต 32 แผนกโทรคมนาคมแห่งชาติ เนื่องจากหมายเลขโทรศัพท์ของท่านได้มีผู้ร้องเรียนจำนวนมาก ส่งผลให้ต้องระงับการใช้งานหมายเลขโทรศัพท์ของท่านภายใน 2 ชั่วโมง เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกระงับการใช้งาน ติดต่อเจ้าหน้าที่กด 9
คนรู้จักเบอร์กูอ่ะมีไม่ถึง20คนเลย แล้วใครจะมาร้องเรียนกูจำนวนมาก กูโทรไปหาใครไอ้ครบ จับการดิ พูดกับมันดิ
มันตัดสายทิ้งไปแล้ว
อ้าว อะโธ่
มันไม่อยากคุยกับพี่
ทำไมไม่อยากคุยกับขบเหรอ คุยกับติงตังก็ได้ติงตังคุยไหมลูกคุยไหมอ่ะโกนาก็ได้คุยโกนา อ่ะติงตังแย่งคุย
แย่งขอคุยด้วย
ติงตังแย่งคุยหรือเบนจะคุยเบนคุยไหมเบนคุยขึ้นมานี่ โกนาคุยไหมติงตังคุยไหมคุยไหม มึงจะคุยไหม มาพม่าจ๋าเลย
เมื่อกี้ได้ยินเหมือนเป็นภาษาจีนด้วย
จีนก็มา ไม่คุยเนาะเราไม่โอ๊ย
ตังทักทาย
ขวนหน้า อ๋อ
เขาพูดภาษาไทยแล้วเขาก็พูดภาษาจีนค่ะแม่
ก็ถ้ามันโทรมาแบบใช้เบอร์โทรศัพท์นะครับ ก็ปล่อยอย่างเงี้ยครับให้คุยกับหมาแมวนกจิ้งจกหนูเป็ดไก่ก็ได้นะฮะแล้วเขาก็จะโดนค่าโทรพอเขาโดนค่าโทรเนี่ยไม่ว่าเขาจะใช้เป็นแบบเติมเงินหรือเป็นรายเดือน เขาก็จะต้องเสียเงินแล้วลองคิดดูนะครับ เราจำนวน1 ล้านคน สมมุติเขาโทร100,000 คน เราซัดให้เขาไปสักคนละ3 นาที ทั้งหมดก็จะเป็น300,000 กว่านาทีที่เขาจะต้องจ่ายนะฮะ ก็แก้เผ็ดเบาๆแค่นี้หรือคุณจะยาวไปสัก10 นาที 100,000 คน10 นาทีก็มัน1 ล้านนาที1 ล้านนาทีเนี่ยพวกบริษัทไม่ว่าเขาจะขึ้นกับDTAC AIS True Move หรือว่าอะไรต่างๆนานาของเขาอะนะ สนุกครับสนุก ขวดหน้าพ่อจริง